กันนะครับโมกสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอมสวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับก็วันศุกร์เนี่ยกกพ.เขาก็มีการเคาะตัวเลขละเขาก็มีการเสนอตัวเลขนะครับค่าไฟของเดือนกันยาถึงธันวาเนี่ย นะครับแบ่งเป็น3 scenario นะครับก็คือค่าไฟ3ตัวเลขเนี่ยตัวเลขแรกคือ 4.65 บาทนะครับอันนี้ต่ำที่สุดนะครับแล้วตัวเลขที่2คือ
อา อืม
4.92 บาท นะครับ
อา
ตัวเลขที่3คือ 6 บาท 1 สตางค์นะครับก็
โอ้โฮนี่เรื่องใหม่นะ
ทั้ง 3 กรณีเนี่ยมันจะเพิ่มจากค่าไฟช่วง8เดือนแรกเนี่ยที่อยู่ 4.18 บาทนะครับ
ครับ
ก็ผมขออนุญาตอธิบายจากรูปนี้เลยละกันกกพ.
อ๋อได้เลย
ต้องบอกว่ากกพ.เขาทำไว้ดีมากนะครับผมก็เลยขออนุญาตนำมาใช้นะครับ ก็ จริงๆเนี่ยค่าไฟปกติ ช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ย หลายๆคนก็อาจจะเห็นว่ามันมี2ตัวเลขนะค่า FT นะครับที่มันเพิ่มขึ้นมาจากค่าไฟฐาน1เลยก็คือค่าไฟที่สะท้อนต้นทุนเชื้อเพลิงที่มันเปลี่ยนไปจากค่าไฟฐานก็คือถ้าสมมุติว่าราคา
อืม อืม
พลังงานต้นทุนพลังงานก๊าซธรรมชาติมันสูงเนี่ยต้นทุนค่าไฟตรงนี้มันก็สูงขึ้นตามนะเพราะฉะนั้นเขาต้องเก็บสูงขึ้นตามนะครับอันนี้คือส่วนแรกที่มันอยู่ประจำอยู่แล้วแล้วก็ส่วนที่2ถ้าจำกันได้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่เราผู้ใช้ไฟทุกคนเนี่ยต้องทยอยคืนเงินการไฟฟ้านะครับ ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งการไฟฟ้าเขาก็แบกรับภาระ พวกต้นทุนพลังงานเอาไว้ให้ผู้ใช้ไฟทุกคนนะครับก็ปี2ปีเนี่ยตอนนั้นน่ะหนี้เขาก็เลยเพิ่มเป็น ก็คือผู้ใช้ไฟเนี่ยเป็นหนี้เขาอยู่ประมาณแบบแสนกว่าล้านนะครับแล้วตอนนี้
อืม
ก็ทยอยเราก็ต้องทยอยจ่ายคืนนะครับอันนี้ส่วนที่2นะครับแล้วก็ส่วนที่3เนี่ยซึ่งมันเพิ่งงอกเข้ามาในครั้งนี้นะครับก็คือ ถ้าเราจำกันได้อีกก็คือช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยที่ครม.ชุดใหม่หรือว่ารัฐบาลชุดใหม่เข้ามาเนี่ยเขาก็มีนโยบายที่จะตรึงค่าไฟนะครับให้อยู่ 3.99 บาทในช่วง 4 เดือนสุดท้ายของปีที่แล้วนะครับตรงนั้นเนี่ยเขาก็ให้ทางปตท.เนี่ยแบกรับภาระพวกราคา
ครับ
ก๊าซธรรมชาติพวกนี้ไว้ก็คือเหมือนให้ตรึงราคาก๊าซธรรมชาติที่ขายโรงไฟฟ้าเพื่อจะให้โรงไฟฟ้าเนี่ยขายประชาชนได้ในราคา 3.99 บาทนะครับอันนี้มันเป็นส่วนที่เพิ่มเข้ามาที่เขาตั้งใจจะคืนในงวดนี้นะครับก็ถ้ามาดูในรูปนี้เลยนะครับก็ค่าไฟฐานเนี่ยมันจะคือสีน้ำเงินนะครับแล้วก็บวกพวกต้นทุน ที่มันสะท้อนต้นทุนพลังงานจริงๆเนี่ยก็คือสีแดงนะครับ2ตัวเนี้ย รวมกันมันคือ 4.13 บาท นะครับอันนี้ก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าสุดท้ายเป็นไปตามสมมติฐานเขาทุกอย่างเนี่ยต้นทุนไฟฟ้าของเราจริงๆจะอยู่ 4.13 บาท นะครับแล้วก็ไอ้สีส้มเนี่ยมันคือส่วนที่ top up ขึ้นมาส่วนที่แตกต่างของ3กรณีเลยก็คือส่วนที่คืนการไฟฟ้า ฝ่ายผลิตนะครับก็ที่เราเป็นหนี้เขาแสนล้านเนี่ยอยู่ที่ว่าจะทยอยคืนกี่งวดนะครับอันแรกเลยเนี่ยก็คือ ค่าไฟถูกสุด4บาท65นะครับอันเนี้ยทยอยคืน2ปีนะครับก็ทยอยคืนนานหน่อยนะครับอันเนี้ยก็จะคืนงวดหนึ่ง27สตางค์นะครับ
อืม
แล้วก็อ่ะกรณีที่2เนี่ยก็คืน1ปีคืน54สตางค์นะครับแล้วกรณีที่3เนี่ยคืนตุ้มเดียวเลยนะครับบาท63สตางค์ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยกรณีที่ค่าไฟ4บาท92กับ6บาท1สตางค์เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ยากอยู่แล้วนะครับ
อืมเห็นด้วย
เราก็มามองที่กรณีแรกนะครับแล้วก็ไอ้สีเหลืองๆอีกส่วนหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาครั้งนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยคือ25สตางค์นะครับก็คือทุกกรณีเหมือนกันก็คือการคืนปตท.นะครับก็คือปตท.แล้วก็การไฟฟ้าบางส่วนที่เขาแบกรับเรื่องภาระต้นทุนแก๊สตอนนั้นไว้ในช่วงปลายปีที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับอันนี้ประมาณ
คืออะไรครับอันนี้ อา อืม
15,000 ล้านอันนี้ก็คือคืนรอบเดียวอยู่แล้วนะครับ ก็อ่ะ สิ่งที่โรงไฟฟ้าจะได้ประโยชน์คือส่วนไหนนะครับก็ต้องบอกว่าสิ่งที่โรงไฟฟ้าได้ประโยชน์คือส่วนสีส้มๆนะครับซึ่งเป็นการทยอยคืนการไฟฟ้ากฟผ.นะครับหรือว่าไอ้27ตังค์ตรงเนี้ยถ้าคิดง่ายๆเลยก็คือปกติพวกโรงไฟฟ้า ที่เขาขายให้ภาคอุตสาหกรรมนะครับตรงเนี้ยเขาก็จะลิงก์ค่าไฟ ที่ขายให้ลูกค้าเนี่ยกับค่า FT เพราะฉะนั้นเวลา FT มันขึ้นเนี่ยโรงไฟฟ้าพวกนี้ก็จะขายไฟให้ภาคอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นตาม
เป็นจ็อบ <coughs> ใช่
ใช่ ก็คือไอ้27สตางค์ตรงเนี้ยมันก็จะเข้ามาบวกกับกำไรหรือว่าบวกกับ Spark Spread ของพวกโรงไฟฟ้าในส่วนที่ขายให้ลูกค้าอุตสาหกรรมนะครับเพราะฉะนั้น GPSC B.Grimm เนี่ยที่เขาขายไฟฟ้าให้ลูกค้าอุตสาหกรรมประมาณ 25-30% เนี่ยก็จะได้ประโยชน์ตรงเนี้ยไปเต็มๆนะครับ อ่ะแล้วผมมา
โม่ครับ ที่ถามนิดนึง
ครับ
<coughs> พอดีเราคุยกันวันสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะเรื่อง Spark Spread ด้วยนะว่า <coughs> ไอ้อันเนี้ย <coughs> มันจะเป็นการ confirm view ไหมว่าเฮ้ย Spark Spread ที่เรามองไว้ว่า 1.1 1.15 1.2 อะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น Spark Spread มันจะเพิ่มซึ่งสมมติโมกเราเอา 0.27 เข้ามาคำนวณเนี่ยมันเพิ่มเนี่ยคือเพิ่มเท่าไหร่อ๋อผมลืมบอก Spark Spread เนี่ย <coughs> มันเหมือน margin ของโรงไฟฟ้าเนาะนะครับก็คือเรื่องของตัว FT นะครับแล้วก็คือมันเหมือน margin ของโรงไฟฟ้าก็คือค่า FT ก็คือราคาขายแล้วก็ต้นทุนนะส่วนต่างก็คือเป็น spread ของเขาก็คือเป็นโรงไฟฟ้าก็จะใช้คำนี้นะครับอ่ะโมกอธิบายต่อ
ครับ โอเคก็คิดง่ายๆนะครับก็ Spark Spread อย่างที่มอมบอกก็คืออันเนี้ยราคาขายไฟให้ลูกค้าอุตสาหกรรมเลยนะครับแล้วก็มา
อ่า
ลดต้นทุนแก๊สก็เหมือน gross margin ของธุรกิจปกติทั่วไปเนี่ยแหละนะครับเพราะฉะนั้นปกติ
อ่า อ่า
range ของB.Grimm อะไรพวกเนี้ยจะอยู่ประมาณบาท10ถึงบาท30นะครับอันเนี้ย
อ่า
ก็คือ range ปกติแต่ว่าไอ้ส่วนที่จะได้เข้ามาตรงเนี้ย มันก็คือ27สตางค์ก็คือประมาณแต่ว่าขายให้โรงไฟฟ้าขายลูกค้าอุตสาหกรรมก็อาจจะมี discount มาอีกหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันก็
30% อ่า
มันก็จะ top up เข้ามาจาก Spark Spread เนี่ยประมาณ 20 กว่าตังค์ก็คือบวกไปได้เลย สมมุติ Spark Spread ปกติอยู่บาท
อื ม
20 อย่างเงี้ยอ่ะก็บวกไปอีก
บาท 40
20 25 สตางค์ได้เลยบาท 40 บาท 45 เพราะฉะนั้น
โอ้โฮเยอะนะเนี่ย
ใช่เพราะฉะนั้นกำไรของโรงไฟฟ้าเนี่ยไตรมาส
เยอะเลยนะ
4เนี่ยน่าจะดีนะครับก็ที่อ่ะผมจะขออธิบายเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับอย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่คน
ได้เลย
concern กันนะว่าราคา LNG มันเพิ่มจากระดับ 10 เหรียญนะครับต่อ MMBTU เนี่ยเพิ่มมาระดับ 12-13 เหรียญในช่วงเดือนประมาณพฤษภานะครับอันเนี้ยโอ้ทุกคนกลัวละว่าโรงไฟฟ้าโดนแน่อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอ่ะเอาล่ะมันก็คงได้รับผลกระทบจริงนะครับแต่ผลกระทบเนี่ยมันจะ limit อยู่ในไตรมาส 3นะครับเพราะว่า
อืม
มันมาขึ้นไปปลายพฤษภาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไตรมาส 2เนี่ยกำไรผมคิดว่ายังไม่มีปัญหา Impact มันจะมาลงไตรมาส
โอเค
3แต่ไม่ได้ถึงกับแย่นะแค่กระทบแล้วก็แย่กว่าที่คนคาดไว้เดิมนะครับแต่พอเขามาเคาะ
โอเค
ตัวเลขใหม่เนี่ยค่า FT รอบนี้เนี่ยเขาได้รวมสมมุติฐานราคา LNG ที่มันเพิ่มขึ้นไปแล้วนะครับ
อา
สมมุติฐานราคา
ปรับให้ขึ้น
LNG รอบก่อนเนี่ยใช่พี่บอม
เออ
ขยับลงมา figure อีก figure หนึ่งอันนี้กกพ.เขาทำไว้ดีเหมือนกันตัวเลขเห็นชัดเลยนะครับก็
ได้ๆ
ในแถวเกือบสุดท้ายเนี่ยราคา Spot LNG รอบแล้วมันอยู่ 10.4 นะครับรอบนี้เนี่ยสมมุติฐานของกกพ.เนี่ยมันเขาปรับเพิ่มขึ้นมาให้สะท้อนราคาสภาวะปัจจุบันนะครับที่ประมาณ
อืม อืม
13.6 เหรียญต่อ MMBTU ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่า range มันอยู่
3.6 อา
12 ถึง 13 นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ค่าไฟเนี่ยมันก็จะสะท้อนภาพราคาที่มันขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่ง
ปรับให้แล้ว อา
ที่เป็นส่วนดีแล้วก็น่าสนใจเลยก็คือสัดส่วนการนำเข้า LNG เนี่ยสัดส่วนการใช้
อา
LNG เนี่ยจะลดลงอย่างมีนัยยะเลยนะครับเพราะว่า
อา
ราคาก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยเนี่ย ปริมาณก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเยอะนะครับลองดู figure 3ผมก็ได้ผมทำเป็นรูปสัดส่วนให้ดูนะครับถัดขยับลงมา
อืม ลบไป 27%นะครับทุกคน
ใช่คือสัดส่วนเดิมเนี่ยก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ
อา
40 ถึง 42% นะครับ แต่ว่าในงวดสุดท้ายเนี่ยเขาก็มีการคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นได้เป็น
อา
55 แล้วก็ LNG ที่อยู่
อา
40 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะลงมาเหลือ 33%
ลงเหลือ 33 โอ้โฮ
ใช่แล้วก็ก๊าซอ่าวไทยเนี่ยมันถูกกว่าเยอะมากนะครับถูก
เข้าทางหลายเรื่องแล้วนะเนี่ย
เกือบครึ่งใช่ใช่เข้าทางหลายเรื่องเลยใช่เพราะงั้นเนี่ยถ้าราคาแก๊ส
เข้าทางหลายเรื่องแล้วนะ <laughs>
LNG ขึ้นอย่างเงี้ยค่าไฟมันก็ควรจะขึ้นมากกว่านี้ด้วยซ้ำแต่ว่าเราก็ได้
อาเข้าใจ
ก๊าซในอ่าวไทยเนี่ยใช่มาช่วยเอาไว้นะครับ
ถูกต้อง ใช่ครับ
ก็ อันเนี้ยก็เป็นเรื่อง key หลักของค่า FT แล้วก็ค่าไฟในงวดนี้นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วกำไรทั้งปีเนี่ย ของพวก โรงไฟฟ้า SPP อย่าง GPSC B.Grimm ที่คนเคย concern ว่าโอ้โหอาจจะกระทบจากเรื่องต้นทุนแก๊สค่อนข้างมากเนี่ยผมมองว่าทั้งปีเนี่ยผลกระทบมันจำกัดมากแล้วยิ่งถ้า FT ได้ค่านี้ผลกระทบไม่ถึง
อืม
5% นะครับจากเรื่องราคาแก๊สนะครับก็ต้องบอกว่าไอ้
ครับ
concern ตรงเนี้ยมันน่าจะหมดไปถ้าสมมติ
กลุ่มนี้จะกลับมาน่าสนใจอีกครั้งหนึ่ง
FT ใช่แล้วไตรมาส 4เนี่ยกำไรก็จะกลับมาฟื้นตัวอีกครั้ง Spark Spread ก็จะเพิ่มขึ้น Margin เพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
โดยรวมเราก็เลยยังคงคำแนะนำซื้อนะครับ Top pick ของเราต้องบอกว่าเป็น Gulf GPSC แล้วก็ CKP เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจากเรื่อง FT เนี่ย ที่ได้ประโยชน์มากที่สุดเนี่ยก็คือ GPSC กับ B-Grim นะครับ ก็คือสามารถ trading GPSC B-Grim ได้นะครับ แล้วก็เราก็ยังแนะนำภาพระยะกลางระยะยาวเนี่ย ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย ผู้ใช้ไฟก็ต้องทยอยคืนการไฟฟ้าอีกไปอีกปี 2 ปีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นโรงไฟฟ้า SPP ตรงเนี้ยเขาก็จะได้ประโยชน์จากการคืนลง การไฟฟ้าด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ไอ้27 ตังค์พวกเนี้ยมันก็เดี๋ยวมันก็จะ top up top up เข้ามาในไตรมาสต่อๆไปด้วยครับผม
ครับ ซึ่งอันนี้ก็จะสะท้อนภาพให้เห็นภาพนะครับว่า <coughs> สัปดาห์ที่ผ่านมาเราแนะนำซื้อกลุ่มนี้จากในเชิงของการ rotation จาก top down analysis ลงมานะครับจากเรื่องของflow ที่เริ่มไหลเข้ามา sector แบบ value play แบบ defensive นะครับต่างประเทศเริ่มผ่อนกลุ่ม tech นิดๆนะครับลงมาอยู่ใน value นะครับที่ valuation ถือว่าค่อนข้างที่จะถูกกว่าเยอะนะครับแล้วก็มีโครงสร้างความเป็น defensive เยอะนะครับเราก็พูดถึงการเปลี่ยนถ่ายของภาวะพันธบัตรนะครับที่เวลา bond yield นะครับไม่ว่าจะเป็น 2 หรือ 10 ปีเนี่ยเวลามันเริ่มหักหัวลงเนี่ย <coughs> แน่นอนนะครับกลุ่ม defensive กลุ่ม utility เนี่ยมักจะเป็นตัวพักเงินในระยะสั้นๆนะครับเวลามันพักของ bond yield ในลักษณะแบบอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจยังดีอยู่แน่นอนมันจะไปเอื้อต่อกลุ่ม tech แต่ถ้ามันพัก จากเรื่องของเศรษฐกิจที่มีความกังวลว่าจะชะลอตัวนะครับมันจะมาพักในกลุ่ม utility แทนกลุ่ม tech นะครับแล้วก็ valuation เราดู PE band เราดู P books เราจริงๆคือโรงไฟฟ้าเราดูหลายหลายมิติมากเลยนะครับเราเปรียบเทียบ bond yield นะครับเราเปิด correlation ให้ดูนะครับอันนี้ก็เปิดในเชิงของ PE band ให้ดูแล้วกันนะครับว่ากลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยเคยเทรดอยู่ในกรอบบริเวณบวก2 standard deviation โรงไฟฟ้าเคยตอนยุครุ่งเรืองโรงไฟฟ้าเคยเทรด 30-40 เท่านะตอนนี้ก็ลงมาเหลือประมาณ 20 เท่าต้นๆนะครับลบ1ลบ 1.5 standard deviation หลายตัวเลยเป็นอย่างนี้ลักษณะ pattern คล้ายๆกันหมดนะครับก็ฝากติดตามว่าในเชิงของภาพเล็กเมื่ออธิบายไปแล้ว ภาพใหญ่ผมอธิบายไปแล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่เราจะเห็นได้เลยนะครับคือ earning ไตรมาส2ต้องบอกตามตรงว่ายังไม่ได้แย่ Q3 แย่แต่ Q3 แย่แบบที่ทุกคนรู้นะแต่ Q4 ถ้าผลเป็นแบบที่วัน ศุกร์นะครับแล้วออกมาเคาะแล้วจบที่บริเวณประมาณ 4.6 จริงๆเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามันก็คนละเรื่องเลยนะตอนแรกเราคุยกันไว้ว่า 4.2 4.3 ก็happy แล้วนะแต่ถ้าออกมา 4.6 แล้วอย่างที่โมบอกว่ามันมีการปรับสัดส่วนก๊าซ LNG ที่มันเป็นต้นทุนแพงเนี่ยลงมาด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบวกแบบอ่อนๆในเชิงของหลายรายได้ของเขาในช่วงของไตรมาส 4 เป็นต้นไป แต่ว่าแน่นอนราคาหุ้นคงไม่ได้ไปฟื้นไตรมาส 4 หรอกนะครับคงจะเริ่มมีการทยอยสะสมขึ้นมาได้ในช่วงแต่ไตรมาส 3 เป็นต้นไปเพราะผมเชื่อว่าหลายคนเลือกที่จะมีการพิจารณาและมองข้ามคิวงบ Q3 นะครับสุดท้ายนะครับต้องบอกว่าเราเองก็ช่วงที่ผ่านมาเราก็มีการได้เดินทางพบปะกับผู้บริหารโรงไฟฟ้าบางท่านนะครับซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าณตอนนี้สิ่งที่เรากำลังจะเริ่มเห็นเลยคืออย่าง GULF เนี่ยเขาแถลงแล้วนะครับว่าเขาคิดว่าตอนนี้โรงไฟฟ้าเนี่ยมันกำลังจะเกียร์มาในทางของ Data Center ซึ่งแน่นอนครับคนที่ทำ Data Center ถ้าคุณมีไฟฟ้าในมือ คุณได้เปรียบมาก นะคนที่ทำ Data Center เนี่ยนะครับคนที่ทำจริง ๆ เลยเนี่ยนะครับคือ 1 ถ้าคุณเป็นเจ้าของนิคมแล้วคุณลุยด้วย คุณมีที่ให้เขา คุณมีน้ำให้เขา คุณมีไฟให้เขาแบบนี้ได้เปรียบกับอีกคนนึงคือโรงไฟฟ้าที่มีไฟจ่ายอยู่แล้ว อันนี้ก็จะได้เปรียบมากนะครับเราต้องบอกได้เลยว่าตอนแรกแต่คือตอนนี้ ด้วยความที่ว่า GULF เขาเพิ่งเริ่มทำนะครับบางบริษัทอื่นๆผมเชื่อว่าก็ทำผมเชื่อว่าเดี๋ยว GPSC นะครับเดี๋ยว B.Grimm ก็ทำนะครับแต่ว่า คือเรายังไม่สามารถเคาะกำไรออกมาเป็นตัวเลขได้เพราะว่าเรายังไม่เห็นเขาเลยนะว่าเฮ้ยเขาทำยังไงทำยังไงทำกี่เมกและใครเป็น partner นะแต่ว่าเท่าที่ทำการศึกษาวิเคราะห์มาตัวเลขที่ผมกับโมกได้มาก็ต้องถือว่าเซอร์ไพรส์พอสมควรเลยคือ IRR ของธุรกิจโรงไฟฟ้าเมื่อเทียบกับ Data Center เนี่ยดีห่างกันหลายเปอร์เซ็นต์มากนะโมก สมมติว่าเราดู Greenfield กับ Brownfield โรงไฟฟ้าบ้านเรานะตอนนี้ก็ด้วยความที่ว่าเราเป็นไม่มี adder เราเป็น feed tariff อย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ระหว่างประมาณแบบ10ถึง15บวกลบได้ไหมโมกประมาณนี้ไหม
ครับ 10ต้นๆประมาณ10 ต้นๆครับปัจจุบัน
10 ต้นๆใช่ครับส่วน Data Center ตอนนี้มัน10ไปปลายถึง20ต้นๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเฟสแรกของการลงทุนอันนี้เปรียบเทียบไปดูแล้วกันว่า
อืม
IRR มันต่างกันขนาดไหนนะแต่ว่าบอกเลยว่าคนที่ถือนิคมกับคนที่ถือโรงไฟฟ้านะครับได้เปรียบคู่แข่งมากในการทำ Data Center ซึ่งอย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าข่าวพวกนี้มันเริ่มเข้ามาหนาหูมากแล้วนะครับบางคนบอก GULF จับมือ Singtel แล้วบางคนบอก Google กำลังจะมาบางคนบอกไม่ใช่แค่นั้นเดี๋ยวจะมี foreign partner จากฝั่งจีนฝั่งฮ่องกงเดินทางเข้ามาอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณเดินทางเข้ามาแน่นอนคุณไม่จับมือกับนิคมคุณก็จับมือกับโรงไฟฟ้าเพราะคุณต้องจ้างไฟจากเขานะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าธีมโรงไฟฟ้าไม่ได้เป็นธีมแค่เล่นเรื่องนี้นะครับเรื่องค่าไฟนะครับเรื่อง bond yield นะครับเรื่องงบการเงินไอ้พวกนี้เราเริ่มเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นแล้วแต่ถ้ามันเป็น S curve ใหม่ของเรื่องการทำ data center แน่นอนมันก็จะเป็นการประเมินมูลค่าแบบใหม่เข้ามาในกลุ่มโรงไฟฟ้าแต่ว่าวันนี้ผมฝากไว้เพราะว่าเราแนะนำ บนราคาที่มันอยู่ระดับแบบ low อะราคาแบบ new low ด้วยซ้ำเนี่ยดูอย่าง GPSC เนี่ย PE เหลือ19 B.Grimm ลงมาอยู่22นะครับตัวนึงอยู่ลบ1 standard ตัวนึงลบ 1.5 standard เพราะฉะนั้นผมว่าเราแนะนำแบบอย่างเงี้ยผมว่ามันอาจจะแบบไม่ได้แบบ risk reward ผมว่ามันคุ้มค่าการลงทุนนะครับ